เราไปนั่งกอดเสาทำไมกอดเสาเถียงเหรอ
อย่ามายุ่ง
เฮ้ย
เนี่ยกอดเสา
เถียง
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 เถียงเร็วมากเถียง
ทำไมเขาเป็นพี่เรานะ
เพลงอะไรนี่เพลงอะไร
เถียงเร็วมาก
อย่ามายุ่ง
อ่ะคุณผู้ชมได้เวลาถ่ายรูปนะคะ Wanna Be On Top เรามาอยู่ที่บ้านศิลปิน ซึ่งที่เนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าอย่างแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีแบบเหล่าบรรดาศิลปินหรือนักท่องเที่ยวเองมานั่งชิลๆใช้เวลาวาดภาพทำงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยบนโลกใบนี้มันมีแบบ ภาพ painting ที่มีชื่อเสียงอยู่มากมาย
ค่ะ
ก็จะให้ทุกคนเลือกภาพ painting ที่เราชอบแล้วเพื่อที่จะมาเป็นต้นแบบแล้วก็ถ่ายรูป Wanna Be On Top กันในธีมคอนเซปต์ว่าภาพนี้ที่อยากเป็นค่ะ
แต่ที่ภาพที่หนูเลือกหนูไม่ได้ชอบอ่ะ
แต่ทำไมมันแต่งง่าย
โอ้
ใช่เหมือนกันเพราะว่าตอนตอนแรกตอนแรกฉันก็คิดเหมือนกันเพราะว่าภาพที่ฉันชอบก็คือ sunflower ของแวนโกะแต่ว่าฉันยังไงต้องแต่งเป็นดอกทานตะวันเหรอ
อ่า ใช
มั่นก็ยากไปอีกก็เลยคิดว่าเออไม่ต้องแล้วกันอ่ะไปค่ะไปรอดูว่าทั้งสามคนนะคะจะเลือกภาพอะไรมาเป็นต้นแบบในการถ่าย
จะต้องเทรน
Wanna Be On Top ภาพนี้ที่อยากเป็นค่ะ
ค่ะ
ค่ะเนื่องจากว่าเพื่อนๆนะคะเลือกเอาภาพ painting บุคคลที่มีชื่อเสียงไปหมดแล้วนะคะจะให้ดิฉันไปถ่ายรูปเป็นเอ่อ sunflower ของ Van Gogh หรือแบบ Starry Night หรือเอ่อ Water Lily Pond อะไรเงี้ยก็น่าจะยากเกินไปนะคะดิเลยดิฉันก็เลยเลือกเอาภาพเอ่อ portrait ของบุคคลสำคัญระดับโลกนั่นก็คือราชินีแห่งฝรั่งเศสค่ะคอนเซ็ปต์ในการถ่ายรูปมาเรียงตัวเน็ต
ใส่ชุดขาวแล้วเหมือนตัวข้างล่างเลยอ่ะที่แข็งๆอันนั้นน่ะอืมอย่าใส่หมวกปีกกว้างเลยไปใส่หมวกปีกไก่เถอะไป
เออ
ตลกดี
มาริอองตัวแนทอะ
อ่า
ตายเพราะว่ากิโยตินใช่ไหม
อ่า
ส่วนมาริอองตัวแนทตัวเนี้ยตายเพราะอะไร
อืม อ่า
จะโดนฮะ เฮ้ย
อืม
พอคุยกันล่ะไม่เหมือนภาพมาริอองตัวแนท
เหมือนอะไร
ภาพกระซิบรักบรรลือโลก
อยู่เมืองน่าน
เมืองน่าน
อืม
หมายถึงรูปหรือผัวคะ
ดีลมานาน
เออ
ดีลมานานดีลมานาน
เออคลองบางหลวงผมบางจัง นั่นทั้งบางทั้งหลวงเลยหลวงเต็มพื้นเวลาสระผม
<laughs> แล้วสมัยนั้นเขาคิ้วยกขนาดนี้ได้ยังไงคะ
แกอย่างเดียวที่ดูทำให้ดูไม่เหมือนใน portrait เลยรู้ป่ะหน้าฉันเรียวเกินไปอ่ะ
หน้าเรียวจริงๆอีไม่ทำหน้าอึ่งเลยทำหน้าแข็งแข็งหน้าเรียว
ไลความรู้สึก
อืม
ไม่ใช่ภาพสีน้ำมันแล้ว
นะ
ภาพอะไร
ภาพสีน้ำหมาก
บ้านเนี้ยอายุไปเลยร้อยปีอ่ะพี่กอบเดินมาบ้านตะโกนพี่
ดีใจเลยอ่ะ เมืองกูเหมือนมัคคินค่ะตอนเนี้ยถ้ากูถือธนูก็คือใช่ค่ะ
เลิกกินเลิก
เลอขินเออเลอขินเออเลอขินทำไมเรียกมัคคินวะ
มึงไม่เหมือนเลอขินค่ะมึงเพิ่งกินข้าวมึงเหมือนเลอเปรี้ยว
เลอข้าวค่ะนี่ศิลปะโกธิกไม่ได้ก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้กินนางเหรอทำไม
เออไม่ได้กินนานเพราะศิลปะ
อ่า
กอเฟิร์นก็คือมาก่อนจ้ะ ก็ถึงคือไม่สู้กอเฟิร์นค่ะ
ทางเนี้ยโกธิกค่ะทางนู้น go to hell ค่ะ
ฉันจะเป็นถั่ว
ชัวอะไร
โมนาลิสง ให้เจนนี่ดีกว่า โมนาลิศพ คอนเซปต์ของดิฉันโมนาลิซาค่ะเหมือนปะ โมนาลิซาและวีช่วงโชตอืมมันยาวตรงเนี้ยมันยาวตรงทุกคนอะ
เธอรู้ประวัติโมนาลิซาปะ
ว่า
โมนาลิซาคือหญิงสาวที่ที่ที่ถือว่ามีความสามารถมากเลยคือจริงๆอ่ะชื่อลิซ่าคนที่รู้จักเขาอ่ะคือจะรู้ว่าเขาเป็นคนมีความสามารถเว้ยเออแต่ว่าแต่ว่าคนคนต่างถิ่นอ่ะจะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีความสามารถเออคนเวลาเวลามีใครพูดถึงเขาว่าเนี่ยคนนี้เก่งนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรอ อ่า อ่า อ่า
ต่างถิ่นอ่ะก็เหมือนจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่า
เขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจริงหรอเขาจะพูดอย่างนี้โมนาลิซา
อ๋อ
ไม่เชื่อ
ก็เลยเป็นชื่อว่า
ไม่เชื่อโมนาลิซาแต่แต่ แต่ลิซ่าก็คือพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าลิซ่าเก่งมีความสามารถและโด่งดังไกลไปทั่วโลกได้เอ
ดังจริง อ่า
อ
แต่ฉันอยากเหมือนลิซ่าฉันเลยไปโมนาให้เหมือนลิซ่า
<laughs> โมนาลิซาเหรอ
โมนาลิซ่ามา
ไม่ใช่โมนาลิซาเหรอ
ไม่ใช่
ของศิลปินหญิงและ
แป๊บหนึ่งโมนาลิซาหรือมัมมี่มึงอะโมนาลิซาหรือมัมมี่
อีกาวตัดชุดให้กูไปด้วยแล้วบอกว่าถูกแล้วถูกแล้วอยู่บ้านใส่แบบนี้บ่อย
เฮ้ย
อารมณ์จอใช่ใช่เขาต้องแบบยิ้มแบบมีปริศนา
อารมณ์อารมณ์
ยิ้มแบบเหมือนจะมีเรื่องเมาอยู่แต่ว่าไม่ยอมเมาออกมาอย่างงี้
มึง รูปโมนาลิซาเนี่ยนะเขาเนี่ยมีการเล่าขานกันว่าเราเนี่ยไม่ว่าจะเดินไปทางไหน
เขาจะมองใช่ไหม
เหมือนโมนาลิซามองเราอยู่ตลอด
ใช่ ไม่ไม่ถูกรูปจ้ะ
ง่ายสุดเลยใช้เวลานานสุดเลยเนี่ย
แบงค์มึงเดินอ้อมไปแล้ว
ไม่แต่มองมุมนี้เหมือนนี่นะออนออนอนงปัญญาวงศ์อ่ะ
จริงจริง
มึงกูเหมือนลอร์ดวอลเดอมอร์จริงๆด้วยอ่ะอืมอ่ะไป
รอบนั้นที่เราไปปารีสกันน่ะเราก็วิ่งไปดูด้วยนี่ ที่เรามีเวลาเข้าลูฟแป๊บเดียวไม่นานน่ะเรายังวิ่งใช่เราวิ่งไปดูโมนาลิซา
หล่อวิ่งไปดูรูปนี้เหรอนาง
เราเห็นเราเห็นเราเห็นรูปนี้
กันด้วย เราเห็นเราเห็นโมนาลิซาคือรูปมันเล็กนิดเดียวเราก็แบบเขาจะกั้นเป็นวงโค้งรอบๆรูปซึ่งห่างมากยิ่งดูไกลเขาไปใหญ่
หล่อมาก
แทบไม่เห็นอะไรเลยอะไกลมากเขาต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยเพราะว่ารูปมันเคยหายไป
เออใช่ไหม
ใช่มันเคยถูกขโมยไป
ไม่แล้วกลับมานี่เป็นของจริงปะ
ตอนที่กลับมาใหม่ๆเขาถกเถียงกันว่าแบบเฮ้ยมันเป็นรูปจริงหรือเปล่าหรือเป็นของ mock up อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีขั้นตอนการพิสูจน์เพราะว่ารูปโมนาลิซามันเป็นภาพเป็นผ้าใบเก่าที่ถูกเขียนทับภาพอื่นลงไปเว้ย ถ้าสแกนลงไปจะมีรูปอื่นซ้อนอยู่ข้างใต้อืมเนี่ยลองดูหน้าไอ้กอตสิถ้าสแกนลงไปอ่ะมันมีอะไรซ้อนอยู่ข้างหน้าเหมือน
อ๋อเหรอ เห็นหน้าแม่ชิ
อีปอน เมื่อกี้ปอน เมื่อกี้ปอนถามว่ากระซิบเบาๆรูปจริงสวยปะ
เพราะเห็นรูปมึงเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะได้แบบถูกว่ามันเหมือนไม่เหมือนไง
หน้าหล่อนเหมือนมากเลยอ่ะเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมของภาพอะนะ เหมือนมากรูปเนี้ย Girl with the Pearl Earring อ่ะ
Girl with the Pearl Earring ค่ะ อะไรเหรอ
ชุดชุดเป็นญี่ปุ่นนะเหมือนพ่อครัวซูชิเลย
กินโอมากาเสะไหมน้อง
แล้วมึงคิดดูดิถ้าพ่อครัวซูชิแต่งตัวแบบนี้มาทำให้เรากินนะโอมากาเสะอ่ะอืม
จ้า
ของเจนนี่เขาเป็นรูปหญิงสาวกับต่างหูมุก
อ่า
Girl with the Pearl Earring
จุดเด่นจะก็จะอยู่ที่ต่างหูมก
ใช่
ไม่ใช่ใบหน้าเลยเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่่
เอลิงไม่ได้รอเรือด้วยนะเป็นรอลิงค่ะใช่ก็คือว่าหูของ
หล่อเลย
หูลิง
ลิงเข้าใจไหมอืม จ้า
เป็นไงหนูอะตรงต้องมองด้วยหนูต้องยัง
สีน้ำมนต์ไม่ได้สุดท้ายกลายเป็นสีน้ำเหลือง
อ๋อ
ไม่หรอก
น้ำพักน้ำพัก
ของจริงเหรอ อันนี้ของจริงหรือว่าได้
มึงดึงออกมาเหรอ
ดึงโอ้โห ผมยกเลย
คือมันก็มีเวคล้ายๆคล้ายๆโมนาลิซาคือเป็นแบบเป็นผู้หญิงปริศนาแล้วมันก็มีรอยยิ้มและ
อืม
inner ที่แบบ ดูเป็นมีปริศนาอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหนูไม่ได้อยู่สมัยบาโรกค่ะหนูอยู่สมัยนารก
โอ้
โอ้โห
โอ้ยตาเหล่แล้วอ่ะ
ตาแข็งไปหน่อยตาแข็งไปหน่อยตาหวานหวานตาหวานหวานเอออย่างงี้อย่างงี้
อ๋อมันเหลียวมองผู้ชายเวลาเขาเรียกเราอะไรอย่างเงี้ย
มาอ้าวหันหน้าทำไม
อ่ะเธอพอพี่มดนับสามแล้วเธอค่อยลืมตาขึ้นมาจะดูแบบ
อ่า เออ
เออ
อืม
เหมือนมันฟื้นคืนชีพมาเหมือนกันจากที่ตายไปแล้วเหมือนกันเนาะ
ปกติศิลปินเขาวาดบนผืนผ้าใบอันนี้เขาวาดบนผืนผ้าดิบ
ค่ะ
เด้พี่กอล์ฟดีใจด้ว
มาค่ะ
ย
ยัง
เอาไม่รู้ว่า
อืมอืม
ไม่รู้รูปวาดโบราณไม่ใช่หรอ
ก็ได้ ก็ได้นะไม่ติด
เออให้ให้ไปเลย
ค่ะยินดีค่ะ
ภาพเหมือนภาพวาดค่ะไม่ใช่รูปโบราณค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ภาพที่อยาก
อ่
เออเออ
เป็นคอนเซปต์ของเรานะคะ
า
อืม
ที่เราเอาภาพโบราณมา
มา
ค่ะ
ถ่ายรูป
ไม่แล้วบอกว่าคอนเซปต์ภาพที่อยากเป็นอ่ะแล้วเป็นภาพแต่ว่าอ๋อทุกคนก็คือไม่ได้คอมเมนต์ว่าเป็นเป็นภาพอะไรที่อยากเป็นเลยแต่ว่า
อ่า อืม
คอมเมนต์ว่าเป็นภาพโบราณหมดเลยใช่ป่ะเออพี่กอฟก็คือ
ชนะ
ให้ไปเลย
อืมใช่เฮ้ยพี่ก๊อฟก็พอกับไอ้พวกไอ้ก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นโบราณอ่ะอืมหรือว่าเฉาก๊วยอะไรอย่างเงี้ยอืมมี
เมิง
กาแฟก็ได้
แล้ว
กาแฟก็ได้อืม
แล้วแล้วรูปกูกับรูปมึงอ่ะเขาดึงให้ให้มันดูเก่าแล้วว่า
อ่า อ่า
พี่กอฟพอรูปสดใสมากแต่ดูเก่ากว่าอีกอ่ะ
ทันสมัยที่สุดเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ให้ให้เทียบดูก็ได้อ่ารูปแรกของน้องสาวโมนาลิซ
อ่
อ่า
า
า น้องฟอนเขาอุตส่าห์ตรงคิวให้ไม่มีคิวนะอืมไม่มีคิวก็คือไม่มีความน่ารักอะไรเลยในรูปเลยไม่เหลือ
ใช่ แกเหมือนเลยนะ
ไม่ใช่คิวอันนั้น
มือ
อืม
มือมือใดๆยังเหมือนเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งมือใหญ่มาก
อืม โมนาลิซามือเส้นเลือดขึ้น
โมนาลิซามือใหญ่
เอาเหรอเอาเห
มาก
ใช่
รอ
อ๋อเหรอ
จริงอ่ะ
อืม
รูปที่สองค่ะ อ่า
อ่า
เออ
มาคยางตอนนั้นเจอหานะคะ
อ่าไม่ไม่ต้องเสียเสียตังค์ฟิลเตอร์รูปวินเทจอะไรเลยอะแค่ถ่ายพี่ก๊อฟทุกอย่างจะวินเทจ
และใดๆนะ
เออ
สีผมอ่ะเหมือนเป็นผมฉันเอง
อืม
เออ
จริงๆอ่ะมันเข้ากับหน้าอย่างแบบว่า
อืม
เหมือนฉันแบบแก่แล้วแล้วก็ผมสีนี้เลยอ่ะ
อ๋อวันนั้นที่ไปฉีดโบท็อกกูรู้ละไม่ได้ฉีดโบท็อกหรอกไปฉีดโบราณมามึง
เออ เออ
และรูปสุดท้ายค่ะ
อืม เฮ้ยเหมือนนะเลอขินเนาะ
เหมือน เลอกิน
เออเออเออเลอขินไหมเออ
อีสายอี
เลอ
เออใช่ใช่เหมือน
สาย
ขิน
เลอขินน่ะ
มึงเหมือนเลอเปรี้ยวค่ะ
และเหม็นเปรี้ยวด้วยค่ะ
กดไหลย้อนกดไหลย้อน
ซึ่งภาพเซตนี้นะคะเราก็เปิดโหวตนะคะใน
อืม
อย่า
Facebook Fanpage ของเทยเที่ยวไทยให้มาโหวตกันนะว่าภาพของใครชนะไปนะคะ
ค่ะ
แทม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  แทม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 
มึงก็คือไม่ได้มานานใช่ไหม
อืม
มึงรู้ไหมว่าช่วงหลังๆอ่ะนอกจากจะไม่ตื่นเต้นแล้วไม่เหลือใครอยู่เฉลยรูปแล้วด้วย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมใบ้ดิมึงมึงใบ้กันคนนี้เป็นยังไง
อ่ะ
บายบายคนนี้เป็นไง
คนนี้คือ ดี
อ่า
เอาอันอื่นดิ เอาคำอื่นดิ
อ่ะต่อต่อ
คนนี้คืออุ้ยถ้าพูดคำนี้ก็คือรู้เลย
คำว่า
อ่ะคำว่า
เก่า
อ่า
จริงด้วยอ่ะจริงด้วยอ่ะ
เออ
คุณนึกว่าจะพูดแบบเฮ้ยคำอื่นแบบใบ้ๆนิดหน่อยเก่า
คนเราสามารถแบบมีนิยามคุณสมบัติได้ในคำเดียวแล้วรู้ได้เลยอ่ะ
เอกเขาเรียกเอกเทศเหรอหรือว่าไงยูนิค
ถ้า มึงถ้าถ้าเราไป
ยูนิคมาก
เออ
เล่นเกมโชว์ทีมเราชนะแน่
เออ
เออ
อืมทีมเราชนะแน่
เออ อะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งเก่า
เออ
สองใหญ่สามผี อ่ะ อ่ะถูกปะล่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะเออน่ากลัวเก่าจริงนะ
เออ
อะไรที่เป็นรูปเก่าอะไรที่เป็นรูปแบบหุ่นประติมากรรม
อืม อ๋ออืม
เออ
ฉันตีกินตลอดนะคะอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ
หุ่นอืมถูก